Map obby ลากรถ2คนทั้งฮาทั้งเกรียนจะเป็นยังไงไปดูกันครับ อะไรเนี่ย ถ้าคุณกดไลค์และกด subscribe ผมในอนาคตคุณจะเป็นมหาเศรษฐี มาแล้วทุกคน ไปเลยเพื่อนไหนไหนไหนลองซิ่งไปชนไหนลองคิด เฮ้ยเพื่อนมันซิ่งชนคนอื่นได้ปะลองไหนลองชนไอ้เจ้าหมอนี่ดิไหนลองชนดิชนได้ปะเฮ้ยชนได้ชนได้ไปเพื่อนค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ้ยเอ้าชนชนชน ชนเพื่อนเอาให้เข้าล็อกนะเว้ยเอา เอา นั่นแหละ เฮ้ยอะไรไปวะหยุดหยุดก่อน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  หยุดก่อน ค่อยๆไปเพื่อนเดี๋ยวตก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 ชุบชีวิตใหม่นี่ไงอ่ะตอนนี้ผมเป็นคนลากเอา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 ชนมันเลยเพื่อนไปไปชนมันชนมันชนมัน นั่นไง ไอ้นี่มันจะแกล้งเราอ่ะไอ้นี่มันจะแกล้งเราเอาได้เฟยเอา เฟยเฟยจบตีมันเฟยเฟย เฟยเฟย เฟยตกเฟยเอาแม่งเลยชนมัน เอ้าเพื่อนไงชนกูสิมันตกมันไม่ตรงสักที ไม่ไหวแล้วเบรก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  ไม่ชน เฮ้ยเพื่อน เอามันเอามันเอามันกูจะล่วงกูจะล่วงมันดันไฟไฟมันดันมันดันกูไฟมันดันกูไฟมันไปเร็วตามตาม มันจะล่วง เดี๋ยวคือนั่งรถมันตรงนี้ไฟกูตก เฮ้ยแม่งมาอีกแล้วแม่งมาอีกแล้ว เฮ้ยอย่า เฮ้ยแม่งมาดันเราเนี่ยเลยว่ะมันมาแล้วเพื่อน เออสวยเว้ยมันช่วยเราเว้ย ไปกระโดดเตะมันหน่อย เฮ้ยแม่งแม่งแม่ง ไปเพื่อนไปเพื่อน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 